นะครับ มาครับ
ไปครับออกตัวไปแล้วออกตัวไปแล้วเรือขาวออกตัวไปแล้วครับสูสีคู่จริงๆครับเรือดำไม่ยอมครับขึ้นมาตามติดๆครับจำติดตามติดๆเลยจ้วงใหญ่จ้วงใหญ่จ้วงแล้วจ้วงแล้วจ้วงแล้วจ้วงใหญ่เลยครับจ้วงใหญ่เลยจ้วงใหญ่เลยครับโอ้โหตามมาแล้วจ้วงครับไม่ยอมครับจ้วงมาครับจ้วงมาโอ้โหต่างมาจากจ้วงครับ
ชัวร์ครับ
ชัวร์แล้วนะครับ
กีฬานี้มีที่ประเทศไทยประเทศเดียวครับ
ครับ
เสียงพากย์ที่แบบแทบไม่หยุดหายใจอย่างเนี้ยมีทั้งจ้วงมีทั้งเรือเนี่ยครับแน่ๆครับ การแข่งขันเรือยาวที่นครสวรรค์ครับ
ตอบมาแล้วนะครับแหมรู้ทันทีเลยนะครับ การแข่งขันเรือยาวที่นครสวรรค์นะครับ เราไปดูภาพเฉลยกันครับ
ออกตัวไปแล้วออกตัวไปแล้วเรือขาวออกตัวไปแล้วครับสูสีคู่จริงๆครับเรือดำไม่ยอมครับขึ้นมาตามติดๆครับจำติดตามติดๆเลยจ้วงใหญ่จ้วงใหญ่จ้วงแล้วจ้วงแล้วจ้วงแล้วจ้วงใหญ่เลยครับจ้วงใหญ่เลยจ้วงใหญ่เลยครับโอ้โหตามมาแล้วจ้วงครับไม่ยอมครับจ้วงมาครับจ้วงมาโอ้โหต่างมาจากจ้วงครับ
โอ้โห ตอบผิดอีกแล้วนะครับคำตอบก็คือหมากรุกอีกแล้วนะครับแม่
เลิกมันเลย
เลิกไปไหนครับ
เลิกเล่นละหมากรุกภาคที่ไหนภาคนี้น้องๆเล่นแทนพี่หน่อยครับ
ไปไหนครับ แล้วไม่เล่นล่ะ เอ้ยไม่ได้ครับไม่ได้ครับ แหมคุณพิษณุโลกครับ คนเราผิดกันได้นะครับ ยังมีอีกข้อนะครับใจเย็นๆนะครับ มาข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปนะครับ เสียงต่อไปมาครับ
ลุก ลุกโอ้โห มาสักข้อสุดท้ายนะครับชัวร์ๆครับอันนี้
ชัวร์แล้วนะครับ ออกมาแล้วนะครับ
เป็นกีฬาประเภทเดียวครับที่มีเสียงนี้ครับ รุก
จะตอบว่า
การแข่งขันกีฬาหมากรุกครับ
ตอบมาแล้วนะครับ การแข่งขันกีฬาหมากรุกนะครับ ไปดูภาพเฉลยกันครับ
ลุก ปะโถบอกให้ลุกไงแล้ว ลุก
โอ้ ตอบผิดอีกแล้วนะครับ เป็นภาพของการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นนะครับแหมต้องฟังดีๆนะครับ ฟังให้ดีเลยนะครับ พี่เลี้ยงนะครับ บอกว่าให้ลุกนะครับ ไม่ใช่ให้รุกนะครับ ลุกรอลิงไม่ใช่รอเรือนะครับแม่ ครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับ เพราะฉะนั้นภาพแรกมาครับ
ภาพนี้นะครับมีกระต่ายหลับด้วยนะครับ
ครับ
มีเต่าวิ่งแซงนะครับ
ครับ
พับรู้แล้วครับ นิทานเรื่องนี้เคยฟังครับนิทานนี้เคยฟังครับรู้แล้วครับ
รู้แล้วนะครับ เคยฟังด้วยนะครับ จะขอตอบเลยไหมครับ
ขอตอบเลยกันครับพับว่าต้องเป็นเรื่อง กระต่ายกับเต่าครับแน่นอนครับ
กระต่ายกับเต่าตอบมาแล้วนะครับ ไปดูภาพเฉลยกันเลยครับ
โลกแตกโลกแตกโลกแตกแล้วพวกเราโลกแตกแล้วโลกแตกแล้ว
อะไรของมันวะ
ตอบผิดนะครับ ไม่ใช่กระต่ายกับเต่าครับ เป็นเรื่องกระต่ายตื่นตูมนะครับแม่
แต่มันวิ่งแซงกันชัดๆเลยนะครับพับจะได้ว่ากระต่ายมันหลับแล้วก็เต่าก็แซงไปอย่างนี้แบบเรื่องนั้นเลยครับพี่ครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เต่านี่ดูดีๆครับ ยืนเฉยๆครับ ยืนดูครับกระต่ายหลับจริงครับหลับจริงแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ
เต่า
มีมะพร้าวตกลงมา ต่อไปมาครับ
นี่มันคนแคระนี่ครับคนแคระนะครับ1 2 3 7 คน7 คนพอดีเลยครับเรื่องนี้พับรู้แน่นอนเลยครับฟังตั้งแต่2 ขวบเลยครับ
2 ขวบเลยนะครับ 2 ขวบนะครับแสดงว่ารู้แล้วนะครับจะตอบเลยไหมครับ
ครับ รู้ แล้วครับขอตอบเลยนะครับมั่นใจมากเลยครับเรื่องนี้นะครับมีเรื่องเดียวนะครับ เจ้าหญิงก็สวยนะครับเจ้าชายก็หล่อนะครับ
ครับ
ขอตอบเลยนะครับสโนไวท์กับคนแคระทั้ง7ครับ
ตอบมาแล้วนะครับสโนไวท์กับคนแคระทั้ง7นะครับจะถูกหรือไม่นะครับไปดูภาพเฉลยครับ
เฮ้ยกระต่ายนำมาแล้วเฮ้ยพวกเราเฮ้ย
สู้เขาเต่า
เร็วเต่าเต่าเร็วเต่า
เต่าสู้เขาเต่าสู้เขา
เร็ว กระต่ายไปกระต่ายไปไกลแล้วเต่า
เต่า
ตอบผิดนะครับ ไม่ใช่สโนไวท์กับคนแคระทั้ง7เลยครับเป็นเรื่องกระต่ายกับเต่านะครับ
โอ้ แล้วคนแคระล่ะครับพี่ครับ
คนแคระก็ยืนเชียร์ไง
เชียร์อะไรครับพี่
ภาพต่อไปมาครับ
เรื่องนี้แน่นอนเลยครับที่พับเล่าให้พี่ฟังตอนต้นรายการนะครับที่มีหมู3ตัวไงครับที่มีตัวหนึ่งชื่อวันดวง
พอแล้วพอแล้วรู้แล้วรู้แล้วครับรู้แล้วครับ
ที่
จะขอตอบเลยไหมครับ
ตอบเลยครับเรื่องนี้พับมั่นใจมากนะครับ
มั่นใจนะ
คุณพ่อเล่าให้ฟังทุกคืนครับก่อนนอนครับมีเรื่องเดียวครับไปเป็นเรื่องอื่นไปไม่ได้แล้วครับ
ครับ
ลูกหมู3ตัวแน่นอนครับ
ตอบมาแล้วนะครับลูกหมู3ตัวนะครับลูกหมู3ตัวนะครับไปดูภาพเฉลยครับ
จ้างูเห่า
เฮ้ยงูเห่าดีมากเลยไปเลี้ยงที่บ้านดีกว่าเออชอบชอบเจ้านาเอางูเห่าไปเลี้ยงดูสิ
ตอบผิดนะครับ ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยลูกหมู3ตัวไม่ใช่เลย
แล้ วที่หมาป่าทำท่าอย่างนี้ครับพี่จะกินลูกหมูมันมีเรื่องเดียวนี่ครับที่มีหมาป่า
หมาป่าทำได้อย่างนี้ไม่ใช่จะกินลูกหมูครับตกใจงูครับงูมาอย่างนี้หมาป่า
ห
อย่างนี้ครับ
มาป่าตกใจท่านี้เหรอครับ
ตกใจท่านี้แล้วครับ
เอากันอย่างนี้เลย